ทาสียืดหยุ่นลูก สีกันแตกร้าวเนาะ โอ้ผนังที่แตกร้าวเลยครับใช้ทาเลยนะ โอ้อยู่ได้นานเหมือนกันนะครับ นี่นะทาตามรอยแตกรอยร้าว ตัดปลายแปรงหน่อยนะให้มันเรียบๆครับอย่าให้เป็นก้อนเป็นปื้น มันก็จะเรียบเนียนไปกับผนังครับ สียืดหยุ่นคุณภาพสูง